ช่วยหน่อย บอกเอาหน่อยต้องช่วยหน่อย
ฟังดีๆใจเย็น
สวัสดีเช้าวันฝนตกนะคะทุกคน วันนี้วันที่2ของเรานะคะ ตื่นมากับเสียงฝนเลยค่ะ ฝนตกหนักมาก เมื่อคืนก็ฝนตกเยอะมากจริงๆค่ะ ตกหยุดตกหยุดตลอดเลย แต่ก็นอนสบายนะคะ นอนฟังเสียงฝน วันนี้พ่อหนุ่มของเราก็ตื่นเช้าเลย
ไข่ลวกอร่อยไหม
เป็นไงไปไหม
ไอ้นี่นะ ไอ้ตักป้อน เนี่ย มันคือไข่ลวก
งามไหม
โดบไข่โดบไข่
มันอร่อย แต่ไม่เอา
<laughs> มันอร่อยแต่ไม่เอาเลย And what are you doing?
Making sushi.
Making sushi?
Yeah. ล้ำจะแดก
อ้าวมีคอนเฟลกนะ ระวังสัตว์ลุกคลาน ก็ต้องมีคอนเฟลกตาม
อื
มันมีมาแล้วยัง
ม ยัง
มองกล้องหน่อยนะมองแบบนี้หน่อยนะ
โอ้โห What is this?
เอาลงต่ำๆแล้วก็มองลงต่ำๆมองลงต่ำๆนี่แล้วก็มองหน้าแบบ
Okay.
นี้
What it is? Sushi by yourself? โอ้ซูชิ ตอนฝนตก
ใครหล่อที่สุดในห้อง ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ในห้องพี่แทนน่ะ ในห้องพี่แทนน่ะใครหล่อที่สุด ใช่ป่ะ ใคร
นั่นแหละชี้อยู่นั่นแหละ
ไอ้ยอเดี๋ยวทำหน้าหล่อให้ดูดิ หันมามองแขนเลย คือแบบว่าให้ acting ดีๆหน่อยได้ไหมต้องไปฝึก acting นะเราอ่ะ
เออยิ้มเบาๆแค่นั้นพอเออ
นี่ไง นี่อย่างนี้กอดอกกอดอกแล้วก็ยืด ไหล่ขึ้น นี่กอดอก นี่ กอดอกนี่กอดอกเออนี่ เออแล้วก็ อย่าเล่นนะ เออยืดอก เอาอกใหญ่ขึ้นมา ไม่ใช่ยกแขนนี่เอาอกขึ้นมา
นี่อาหารเช้า จิ๊บจิ๊บจิ๊บมีอะไรบ้างอาหารเช้า
มันมีไส้กรอก
โอ้ยมีไส้กรอก
แม็กกี้มีพี่แทนอ่ะ
ไม่มีอันนี้กับอันนี้ไม่ยอมผ่า
มื้อเช้าวันนี้ของเรานะคะ ก็มาทานกันที่คาเฟ่นะคะ ที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอาหารที่ ไม่ได้หนักมากเป็นอาหารทานเล่นนะคะ แล้วก็มีกาแฟมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนเช้ามีอาหารเช้าให้ เราก็เลยลองสั่งทานดูค่ะเช้านี้พ่อครัวก็จะได้พักผ่อนด้วยนะคะ บรรยากาศก็ชิลๆ ดูต้นไม้ดูภูเขาค่ะ ฝนก็ตกอยู่นะคะตอนนี้ อาหารเช้านะคะ ก็คนละ100บาทนะคะ วันนี้ก็สั่งไป3เซตก็300บาทค่ะ เราต้องสั่งก่อนนะคะ ต้องสั่งตอนเย็นนะคะ ของเมื่อวาน แล้วก็เขาก็จะเตรียมให้เช้านี้
อ่ะมีถ่ายแล้ว นี่นี่นี่
พอฝนหยุดตกนะคะ เราก็ออกมาชมบรรยากาศนะคะ ในตอนเช้านะคะ ก็จะมีหมอกหลังฝนตกตลอดค่ะ คือการมาแคมปิ้งนี่เป็นอะไรที่แบบว่าได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ ได้ฟังเสียงน้ำ ได้ดูภูเขา ได้ดูแบบหมอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือแบบธรรมชาติสุดๆเลย เป็นอะไรที่ ฮีลใจได้เลย เดี๋ยวจะให้แบบนี่ สวยมากค่ะ นี่ได้ลงน้ำสักที ฝนหยุดตกแล้ว
โอ้ยพี่แทนสาหร่ายติดขา
Daddy ก็ happy แช่น้ำแบบวิวข้างหลังสวยมากค่ะทุกคนดู มันเหมือนภาพวาดอะ
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
ที่นี่จะไม่อนุญาตให้เด็กนะคะ ลงเรือคายักเลยนะคะ คือห้ามเด็ดขาดเลย เพราะว่า lake ที่นี่คือแบบมันลึกมากอะนะคะ เขาบอก เขาก็เลยแบบไม่อนุญาตให้เล่น ที่เล่นได้ก็คือเล่นตรงทางน้ำผ่านที่แทมมี่กับแทนเล่นเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวจะเห็นอีกทีนึงก็คือว่า ไม่สามารถเล่นพายเรือคายักได้ แต่ถ้าใครที่มาพักที่ลานนี้นะคะ ก็สามารถ
เนี่ยค่ะเด็กๆก็จะเล่นได้ตรงแถวนี้บริเวณนี้ไม่
หยิบชูชีพแล้วก็พายเรือคายักไปเล่นได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เนี่ยโซนตรงนี้นะคะ ก็คือแทนแทมมี่เด็กๆเล่นได้ค่ะ ปลอดภัย
น่าจะหนาว
หลังจากเล่นน้ำนะคะ นี่ก็มาปั้นโดกัน กิจกรรมยามว่างระหว่างรอแดดดีทำกับข้าวนะคะ มื้อเที่ยงของเรา
ดูสิพี่แทนมีริงแล้ว
ไหนดูสิ
เอ๊ะขอดูสิสเต็ก
เดี๋ยวดู snake หนูสิคะ โอ้โห snake หนูน่ากลัวจังเลย
มื้อเที่ยงของเราวันนี้นะคะ แกงส้ม ปูดำหน่อไม้ดองค่ะ นี่อุปกรณ์นะ พ่อครัวกำลังทำแกงส้มอยู่นะคะ
แกงส้มปู โอ้ my god อุ้ย โอ้ my god สวยงาม หิวแล้ว
ส่วนของคุณลูกนะคะจะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ ว้าว มื้อเที่ยงของเรา ดูดีทีเดียวเชียว คาโบนาร่าของไอ้เต้า นี่ เพิ่มไข่ให้ด้วย เพิ่มไข่แดง คนละฟองนะคะ สำหรับใครที่มาที่นี่แล้วอยากทานหมูกระทะนะคะ ที่นี่เขามีอุปกรณ์ในการทำหมูกระทะให้นะคะ แต่ว่าเขาไม่มีเนื้อสัตว์อะไรให้ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมมาเองนะคะ
สปาเกตตี้เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างพี่แทน
อร่อย
อร่อยใช่ไหม อุ้ยเสียง
ไหนคะทำไมมีเสียงนี้อ่ะ
อะไรนะคะ
อันนี้เสียอะไรอ่ะ
ไหนอะสปาเกตตี้คาโบนาร่าไหนคะ
อันนี้สีอะไร
สีเหลือง สีขาว
สีขาว
อ่ะกินเลย เร็ว
ไม่ใช่สี orange
ไม่ใช่ค่ะ
สี orange กับสีขาว
เอออารีบกินนะ อร่อยมาก ลองชิมดูก่อนหนึ่งคำ ไม่ต้องโบ ไม่ร้อนละ อร่อยไหม ถูกใจไหมคะ โอ้พี่แทน
มันไม่ healthy
โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไม่ต้องเปิด
ไม่ค่ะดูสิ healthy
เห็นแล้วมีเห็นแล้ว
ทำไมแบบนี้ไม่สวยอ่ะ
ปิดเลยปิดปก ของพ่อกับแม่ก็ แกงส้มปูทอดมัน เจ๊จันเจ๊องุ่นจ้ะ อร่อย
แต่ข้างในมันก็มีฝนมา
มันอร่อยมากทุกคน
แต่เขาทำ
ฝนตกอีกแล้วรอบค่ำนะคะทุกคน เอ็นดูน้องๆนักศึกษามากเลย คือแบบว่ามากางเต็นท์กันแต่ว่ากางไม่ได้เพราะฝนตก คืนนี้ก็ต้องบอก Good Night กันแบบฟังเสียงฝนเหมือนเดิมนะคะทุกคน Good Night ค่ะ